สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง ทักทายสบายดียามแลงเนาะเวลาตอนนี้ก็ใกล้สิห้าโมงแลงแล้ว หัวลมบ้านซะแหละเริ่มออกแล้วเนาะ สองสามมื้อหนาวหนาวลมลมเนาะ มื้อนี้นะสะแหละสิมานึ่งข้าวยามแลงเนาะพี่น้องอากาศบ้านสะแหละก็เริ่มหนาวแล้วบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเริ่มหนาวแล้วบ่เนาะหน้าหนาวแล้วก็อย่าลืมรักษาหน้าแข้งหน้าขาตัวเองเด้อพี่น้องอย่าหน่อยเขียดเข้า เอฟ ซี ว่าโอ้คือใส่แต่เสื้อตัวเก่าเสื้อตัวโปรดเนาะพี่น้องเสื้อแขนยาวบ่หลายเนาะ เสื้อตัวโปรดแน่มันอุ่นอ่ะพี่น้องมันใหญ่มันใส่สำบายมันบ่หนักเนาะ
แข้งถึงเขาโอ้ยกระดอกนี่
มื้อนี้จัมโบ้ขึ้นมา <laughs> บ่รู้จัมเบิ่งจัมโบ้ใส่เสื้อก็ฮู้ว่าหนาวส่ำใด
สวัสดีหนาวเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เสื้อเพิ่นน่ะหนาวแฮงเนาะพี่น้อง นึ่งข้าวเด้อพี่น้อง นึ่งข้าวยามแลง ลมเนี่ยเนาะตอนเพลคือว่าลมแห้งๆเนาะแม่โอ้ยถือมือกล่องมาแล้วนะ นึ่งข้าวใส่น้ำโอนึง ข้าวเหนียวนี่เด้อหม้อนึง ใส่น้ำโอนึง ค่ะ เตาแก๊สหลุดซุ้มพื้น เอาข้าวก่อน นี่เอาข้าวมาเชอ มุดจื้อแม่
เออเอาไว้พุ่นแล้วมุด
อันหน่อยก็หน้ามุดใจสิต่อตัวนี้อะไรจะมาออกหมด ไก่กับแม่ไก่กินข้าวเย็นพี่น้อง ทีมงานเฮาเพิ่นเอามันมาไว้ให้จีซะเลยสิหนึ่งเขาก็เนาะไปสิจีให้ซุเพิ่น นี่ มาชั่วโมงปลายก็ได้เนาะพี่น้องชั่วโมงหนึงก็ได้มาค่ะ ถ้าข้าวใหม่น่ะมาบ่เฮิงเนาะพี่น้อง ข้าวเก่าบางบางข้าวข้าวเก่าบางสองมันก็บางข้าวมันก็แข็งเนาะแต่ว่าข้าวใหม่น่ะ เฮาสิกินยามนี้มันอ่อนเนาะ
ขัวก็อยู่กับเป็ดกับไก่
แบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา อยู่กับเป็ดกับไก่เนาะมันก็พกขี้เป็ดขี้ไก่แหน่ บ้านเฮา เฮาบ่ได้เลี้ยงอยู่อั่นอยู่สวนอยู่นาเด้พี่น้อง มันก็เลย มีขี้เป็ดขี้ไก่แหน่เนาะเฮาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ธรรมดา มีขี้เป็ดขี้ไก่ เราต้องหวดล้างอีกเด้อพี่น้อง
โอ้มาหลายเลยเนาะ
เจ้าแล้วมาเลยนะ
ได้ละอุ่นอ่ะ
อืม อย่าปอกมาเขาลายเนาะ จัมโบ้ถ้ามื้อใดจัมโบ้อยู่น่ะสิมาเขาลายเนาะพี่น้อง
นี่นะยัง อยากยามเดินเลิกมาอยากกิน
เพราะว่าช่วงนั้นเด้อซุ่มแสลมักอยากกินข้าวเนาะกับเฮาก็
จังว่าซื้อไข่มาจี้เหรอ
มักซุ่มแซวกับ ทีมงานแม่นมักซุ่มแสลมักแบบนั่งหลินกลางคืนเนาะนั่งหลินกับทีมงานบางเทื่อก็ชวนหามันมาจี่บางเทื่อก็ซื้อไข่ซื้อหยังมาจี่ข้าวเนาะบางเทื่อชวนก็หาติดนอกติดนกมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซุมแซวนำกันเนาะ
เอาผ้าหมออันน่ะ
หาหมออัด ฝาหม้อก็ใช้งานดู๋เลย <laughs> มาจับนี่ ใส่ฟืนพี่น้องบัดนี้ เหล็กขีบเราเด้ เตาแก๊สเตาแก๊สรุ่นเก่าสุมฟืน ยามหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านซะแหละลมหนาวแล้วเนาะหัวลมออกบาดมันลมมาก็มาบาดเดียวพี่น้องอู้อู้เบิดมื้อ ตอนเพลคือว่าอู้อู้อู้เบิดมื้อ แต่ว่าดึกๆมามันก็เซาลมเนาะมันอากาศเย็น ยามมื้อแลงมาอากาศมันก็ หนาวเนาะลมๆจักหน่อย มันสิหนาวใส่บุญมันทะด้วยจ้ะพี่น้อง รุ่นสุมฟืนเนาะพี่น้องเบิ่ง ยามนี้ก็ใกล้สิได้เผาเตาแล้วเด้ มันหนาวเนาะพี่น้อง เผากองไฟ เผาเตา สุมฟืนสุมฟืน
ใช้ติดมือไว้แต่ เออไปติดมือ อันนี้คือมันตัวนี้
อันนี้แม่นมันสำปะหลังเนาะพี่น้อง ทีมงานซุมเราหามาจี่ มาปิ้งซุเพิ่นอั่นปะ ผ่านเปลือกมันออกแล้วก็แช่น้ำไว้เนาะน่ะ แล้วเราสิไปล้างอีก เอือบเกลือปิ้งเนาะ ผู้ใดอยากนึ่งก็ได้ ผู้ใดอยากเฮ็ดหวานก็ได้เนาะ มันเฮ็ดได้หลายเมนูอยู่เนาะ เบิ่งแมวเหมียวข้อย เพิ่นหนาว เพิ่นนอน อันนี้บ่อนรังไก่เด้อแม่ใหญ่ป๊อกเฮ็ดให้ไก่อั่นพักเนาะพี่น้อง แมวมาอยู่ เพิ่นนอน โอ้ มันนอนแจบแท้น้อ ว้าว ออกอายแล้วพี่น้อง คันมันออกอายแรงแรงแม่นเราซิกได้เนาะ อายแล้วเนาะพี่น้อง ซิกได้ อืม บิดหัวพอแห้งเลยเนาะซิกข้าว ปิดไว้คือเก่าเนาะ ให้อีกด้านมันสุกก่อนแล้วเราจั่งส่วย ปิดเตาอีก ตอนนี้สิเอาไปปิ้งมัน อากาศหนาวหนาวก็นั่งเผาหม้อข้าวเนาะพี่น้อง แม่งได้ผิงไฟ <laughs> จั่งใดว่าเป็นผู้สาวคือหนาว เป็นผู้สาวก็หนาวเป็นเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ว่าเห็นเสื้อตัวเก่านี่หลายมื้อแล้วพี่น้อง ซักอยู่เด้อพี่น้อง ยามนี้มันลมมันก็แห้งไวเนาะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อตัวโปรดพี่น้อง เสื้อแขนยาวซะแล้วมันก็บ่ค่อยมีหลายตัวเนาะ มีอยู่สามสี่ตัวเนี่ยพี่น้อง เปลี่ยนกันใส่เปลี่ยนกันซักเนาะพี่น้อง ได้เวลา ส่วยข้าว ส่วยข้าวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ หาน้ำก่อน ว่าสิส่วยข้าว มีน้ำอยู่มันติด เดี๋ยวกระดาษก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ยไก่คันบัดนี้ เอ้ยทอด เนี่ยจับมันบ่มีพี่น้อง ไก่จะมาคั้นยามนี้ เห็นหุงอยู่บ่พี่น้อง มันสะท้อนแสงมันจ้ะ
มันยุ่งบ่
มันกินเออไปยุ่งมาเออมาส่วนจะไปตึกไปฟ้องอาบน้ำมาส่วนจะไปตึกสะดุ้ง มันล่ม ซุ่มสไลด์ยังกินข้าวเกาอยู่เนาะข้าวไม้เท่าละซีจ้ะข้าวเกาห้ากระเบิดมันก็ไปสอบสุดท้าย แล้วจำบอกข้าวไม้ไปซีค่ะ
อุ่นละ
ย่างห้ากับซวยตัวนี้ จะว่าให้แย่
เอามาดู ออกจะลุกเนี่ย
จะว่าให้แย่
นี่กันแล้ว ใส่พริกไงลูกตัวนั้น
มีจะป๊อกคนไว้จ้ะ เนี่ยเขาเย็นเนาะอุ่นต่างหาก
เผื่อมันเห็นตัวนี้กินตัวนี้
โอ้มาเขาได้เลย
แล้วเมื่อบ่
แล้วเมื่อไหร่แล้วว่าบ่ไปจะบ่ไปกะมันหนาวแล้วว่ะ
เอามันน้ำลมไม่หนีอะไร
ปะ ทีมงานชวนมาชวนกันไปตื้อสะดุพี่น้องแล้ว เรียบร้อย ได้เวลาปีกมันเนาะพี่น้องอันนี้เป็นมันสับปะหลังเนาะชวนเอามาปีก โอ้เหลืองนะพี่น้อง คล้ายๆแบบมันไข่เนาะอันนี้สแลเอือบเกลือเนาะล้างเรียบร้อยแล้วก็มาเอือบเกลือเนาะ
จี
จีหรือปีอยากนึ่งกินก็ได้เนาะอยากเฮ็ดหวานกินก็ได้อยากเฮ็ดเป็นขนมก็ได้เนาะแม่มันสับปะหลัง จ้ะมันสับปะหลังแน่นอนเนี่ยเนาะ
ไหวไหวตัวตอนหน่อยเด้อสิหน่อยใจเด้อ
เฮ็ดน้ำหวานบ่ เออถ้าเอือบเกลือได้ล่ะ ล้างเอาเหรอ เฮาถามจะอยู่บางหันจะบ่เนี่ย
ยาแล้ว
แล้วก็ล้างเอา
ตกวางก็ละแสบ
แน่เหลืองๆน่ะ ปีกมัน
ตกปนก็เปลือก
อากาศหนาวต้องจีจีมันจีมันแก้วก็คักจีมันต้นก็คักเนาะพี่น้อง จีเขาก็คักคือกันจีเขาใจคล้าย
มันต้นไผ่แบบนี้
มันสับปะหลังหรือว่ามันต้นไข่คือๆอยู่แล้วแหละเปลือกมันน่ะแม่ คือมันต้นไข่อยู่นะ แมวเมียวขอยเพิ่นหนาวพี่น้อง ก็มาพิงไผในเตา ล่าสุดเมียป้อเพิ่นเอาซี้นแห้งมาปิ้งเนาะปิ้งกินแลง ช่วงนี้ก็สิเป็นอัน แจ่วมักเล่นแจ่วมะกอกหรืออาหารแซ่บยามนี้พี่น้อง ลวกผัก หรือว่านึ่งปลาเนาะกินกับแจ่วมักเล่นแจ่วมะกอกลวกผักเนาะพี่น้อง แซ่บ จี่หนังแห้งหนังเค็มบ่เนาะ
มันเลือปีกจังเอาไว้
ปิ้งซี้นหอกซี้นแห้งบ่ มันนะ เออก็แล้วแต่
หามาได้แล้วซื้อซีนผ้าซื้อมันก็
ป้าพี่น้อง ไผ่แห้ง ชิ้นแห้งมีหยังปอกอะ สุกละ โอ้ยสะท้อนแสงว่ะแฟลชสแลบ่ขึ้น สุกแล้วเนาะพี่น้อง สิเอาออกให้เพิ่น สิติดมันติดเอ็นเนี่ยเบิ่งนี่คือดำเลยแท้จริงกะนี่อยู่
ยังเพื่อสิสุก
<laughs> มันเฮาบ่สุกง่ายเด้อพี่น้องเพราะว่าต้องเฮ็ดไฟเบาๆเนาะเฮ็ดไฟแห้งๆมันไหม้ก่อนสุกเนาะเฮ็ดไฟเบาๆค้างอ่อนๆมันก็นุ่มๆเนาะ
อืม
บ่สุกง่าย
นาทีคำหนึ่งมันสุกแล้ว
<laughs> ซุเพิ่นน่ะอยากปิ้งให้ทีมงานเรามักยาก
อืม เฮ้ย
<laughs> ปิ้งมันบ่สุกกินตำไปก่อนสุดท้ายก็บ่เว้นตำคือเก่า ตำบักหุ่งข้าวปุ้นลวกผักกันจอง
มันเผ็ดกบมันเขาบ่ได้
อืม
เป็นได
คักเลย
หน้าแดง <laughs> อ้าว
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
หนึ่งสองสาม
เย้เอาอ่ะ
น้องนางขี้มาน้ำหลัง มาเด้อพี่น้องปิ้งมันน่ะมันนานสุกแต่มียายเป๊าอู้อ้าว ปามมาแม่ปาม ปาม มาแม่
แบบเดียวของมอนต่ำมือนั้นเลยครับปิกระตบเอียนเนาะ
อันนะ อร่อยปากลำบากตูด
เผ็ดแห้งเลย
<laughs> อย่าให้ มาพริกแห้งซ้ำซุป
เผ็ดต้นๆนะ
สองคำซุปแดง
อีน่ะเมื่อบ่ อีป้องน่ะว่ะ
เมื่อถึงแล้วมันเฮ็ดบัดมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ด่วนเว้ย
อืม
โตเจ็ดมื้อก็ไหวแล้ว
เว้ย
เฮ็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ตายมึงตาย
ครับแล้ว มาพี่มา
กินมาไหมเกี้ยว เก็บปาก
กินดิบนะขมหน่อยหนึ่งพอดีคักแฮง
หืม
กันลวกมาสุกค่ะ
กันบ่ไหวดิบ
นี่มันขมแห้งกันกะวะ
ขมแห้งบ่
อ่ะขมติขมไปปลายติดลิ้นนะเกีย
ผมแล้วกันกินแล้ว ลองกินกับแจ่วกบล่ะพอกินกับแจ่วกบตัวหนึงบ่นี่ล่ะ
ขมหน่อยหนึ่ง กินแล้ว กินดิบเคยกินแหละกินกับแกงหน่อไม้
น้องนางครีม ไก่ก็กินละขม อ้าวขั้นตอนสวดแก้มด้วย
เนาะ
อ่าเฮ็ดกันนี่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 
ซบแดง
เฮ็ดกันนี่
กินข้าวกินข้าว
ไม่ติดเลย
อ้าวมึงตายตายมึงตายอันนี้ยังมากินเฟส
อืม